สวัสดีค่ะจันแม่นะคะวันนี้เรามาดื่มกาแฟกันแม่มดกาแฟสูตรเจพรสสารสกัดจากสมุนไพรทั้งหมด22ชนิดด้วยกันไม่มีน้ำตาลแล้วใช้ทั่วเหลืองแทนครีมเทียมเราได้สัญลักษณ์มีแกนฟูดซึ่งแปลว่าเจเคร่งมีมาตรฐานระดับโลกนั่นคือ s d a ของสหรัฐอเมริกามีฮารานหรสารสกัดทั้งหมด22ชนิดที่มีอยู่ใน1ซองมีสีราชาสมุนไพรจีนเ<ฮ>ขาเป็นยาอายุวัฒนะเลย เห็ดเลี้ยงจือแปะกล้วยทั้งเช่าเก่าเก๊ช่วยเรื่องอะไรบ้างระบบหลอดเลือดช่วยให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้นลดน้ําตาลในเลือดลดความดันช่วยสร้างภูมิต้านทานและต้านมะเร็งด้วยนะคอลลาเจนที่เรา,าได้มาเป็นสารสกัดที่ได้มาจากผนังเซลล์ของรากแครอทเกาหลีใต้ช่วยเรื่องผิวพรรณโดยเฉพาะผิวนุ่มชุ่มชื่นลดริ้วรอยดูดซึมได้ง่ายกว่าคอลลาเจนที่ได้จากพืช 3- 4ถึงเท่ายิ่งดื่มกาแฟนะ ผิวยิ่งสวยยิ่งใสแล้วก็มีวิตามินซีจากเชอร์รี่สารสกัดจา,ากมาเมล็ดง,ง่นซึ่งช่วยชะลอวัยไปอีกลดน้ำหนักได้ไหมในแม่มดกาแฟอ่ะแต่จะไม่มีน้ำตาลแล้วนะยังมีสารสกัดจากส้มแขกซึ่งช่วยกระตุ้นการผาอลานของไขมันเก่าบล็อกการหูดซึมไขมันใหม่ที่จะเข้าไปมีสารสกัดจากถั่วขาวมีสารสกัดจากกระบองเพชรและมีไฟเบอร์อินูลินซึ่งส่วนผสมทั้งหมดเนี้ยเขาช่วยดีท็อกบล็อกมีแอลคาดีทีนนะ กระตุ้นการเบิร์นกระตุ้นการเผาผันพลังงานแอลอาร์จินไลโคปีนต้านมะเร็งแล้วก็ชะลอความเสื่อมของเซลล์มีปัญหาเรื่องสายตาใช่ไหมลูทีนเบต้าคารทีนแปะกล้วยช่วยได้ต้อกระจกหรือต้อที่เกิดจากโรคเบาหวานก็ช่วยได้นะเป็นเบาหวานต้องคูน้ำตาลแล้วก็ต้องคูน้ำหนักด้วยโครเีียมพิ่โคลเลนิใช้ดีมากเลยในคนที่เป็นเบาหวาน มีแคลเซียมที่ช่วยบำรุงกระดูกแล้วก็มีวิตามิน B12 ที่ช่วยบำรุงสมองแล้วก็บำรุงปลายประสาทวิตามิน C จากอปเปิลเชอร์รี่แล้วก็สารสกัดจากเมล็ดองหุ่นก็ช่วยเรื่องทําให้หลอดเลือดแข็งแรงและอาการปวดจากเส้นเลือดคอด้ายด้วยสารสกัดทั้งหมด22ชนิดที่รวมอยู่ในกล่องนี้บบภูมิด้านทานดีขึ้นภูมิแพ้ก็ดีขึ้นคนที่มีปัญหาเรื่องเซนัสอักเสบอาการก็ดีขึ้นด้วย บำรุงกระดูกจากแคลเซียมระบบหลอดเลือดดีระบบไหลเวียนเลือดดีความจําดีป้องกันการเกิดอัลไซเมอร์หรือลงหลงลืมในผู้สูงอายุฟื้นฟนูสมรรถภาพทางเพศเพิ่มพลังงานให้ร่างกายช่วยเรื่องลรไตแล้วก็บำรุงตับโดยเฉพาะถังเช่าสีทองซึ่งมีสารสกัดที่ในปริมาณที่ออกฤท้ิ สูงกว่าทางเช่าทิเบตใช้สูโรสแทนน้ำตาลและการหซองมี70แคลอรี่ในที่ต้องการดื่มเพื่อควบน้ำหนักหรือลดน้ำหนักทาให้ดื่ม1นซองก่อนอาหารมื้อเช้าและก่อนอาหารมื้อกลางวันดื่มกาแฟให้ได้สุขภาพต้องแม่มดคอฟฟสนใจติดต่อแม่มดอะไรที่แชร์คลิปนี้ได้เลย